สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนกับสวัสดี ยามเช้าครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับเช่นเก่าเช่นเคยครับผม นะครับ มื่อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยครับรถกระจอกก็เต็มอยู่ครับช่วงนี้บ่มีการมีงานดีครับโอ้ย เป็นกำลังใจให้กับผู้ยังบ่ทันมีงานกับเป็นก็ดีใจกับผู้ที่มีงานนะครับเด้อ ส่วนทีมงานเฮาก็รออีกต่อไปครับผม แต่มื้อนี้ก็สิมีแน่อยู่ดอกออกแน่อยู่ครับ ชุดหนึ่งคือชุด F3 ครับเนาะไปบึงกาฬว่าซั่นนะ สำหรับออนทัวร์เฮาก็จอดคือเก่าครับอ้อยครับ แต่ก่อนก็เคย บ่ว่างงานหลายปานนี้นะครับบ่โดนปานนี้ บ่เป็นหยังก็สู้ๆกันต่อไปครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับนี่ครับ มื้อนี้กับทีมงานก็คงสิทาสีเวทีออนทัวร์ซีคือเก่าเลยนะครับนี่เพิ่นกำลังทาสีใหม่พร้อมไปออกงานวันที่8วันที่6ครับเดินทางไประยองพุ่นครับ ไปงานให้ โบเจนนุ่นครับซุปเปอร์วาเลนไทน์นะครับลันลันลาเนาะครับเนาะ ซุปเปอร์วาเลนไทน์นะครับ ผลทางกรุงระยองผลนะครับเด้องานในห้างทวีชัย จริยะย่อมอารมณ์นะครับ ที่งานตอนนี้กับท่านเตือนครับ ขันตื่นมากก็ต้อง มาเฮ็ดเวียกครับนะครับ เขาจังว่า ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ ที่โกดังอุบลสายซาวก็สิมี ทีมงานนักดนตรีมาเด่น นะครับ ใส่สองคันนี่ครับทดสอบเสียงอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ทดสอบรถคัน12ล้อครับแค่เปิดซื่อๆครับยังบ่ทันได้เล่นดนตรีสดนะครับเนาะ มื้อนี้สิสอง คันนี่เนาะ สองวงมาเล่น ดนตรีสด นะครับใส่รถแห่เรานะครับแล้วผมก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งคือเก่าครับผม อาจสิม่วนหรือบ่ม่วนกะอยู่กับผู้ฟังนะครับเด้อเพราะว่ามันผ่านทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะบ่ได้ฟัง มาฟังอยู่หม่องนี้คันฟังอยู่หม่องนี้โอ้ย สะเทือนตับแน่นอนครับผมสำหรับรถแห่บนสายัณต์ซาวด์1997ฝากไว้แล้วนะครับ3คันครับ4คันครับคัน12ดอกครับเดี๋ยวก็รถแห่คันเดียวนะครับเรื่องของอุบลสายัณต์ซาวด์1997นอนก็เป็น นะครับน้อยร่วมใช้แบรนด์ บนสายัณต์ซาวด์นะครับเนาะ จังได้กับสู่กันต่อไปบ่ได้บ่ทันมีงานครับ รองาน ทีมงานผมก็เริ่มจมแล้วว่า โอ้ยงานยามงานสิมีงานบ่ซั่นเสียอดตายแล้วว่าซั่น บ่อดตายหรอกครับสู่ไปนำกันเนี่ยนะครับยามมีก็ต้อง มียามบ่มีก็ยังซี่แหละครับ นะครับช่วงมันหนางานเนาะครับเนาะ ที่หนารับรองคงได้ออกกันทุกสู่สู่คนสู่หน่วยนะครับว่างแน่นอน ตอนนี้ก็อดทนไปก่อน เจ้าภาพ ยังบ่ทันจ้างอยู่ว่าซั่นรอเจ้าภาพเลยไผเจ้าภาพใจดีนะครับ ไผเจ้าภาพใจดีมาจ้างทีมงานเฮาอุบลสันซาวนี่แหละครับเด้อช่วงนี้ นะครับท้องแห้งกันแล้วว่าซั่นบ่มีงานหลายมื้อแล้วครับ ห่างเป็นอาทิตย์นี่ถือว่าโดนแล้วเลยครับทีมงานเฮา สู้ๆกันครับเป็นกำลังใจให้สู้ผู้สู้คนครับนี่ นะครับผู้จากมาจากทางแดนไกลเนี่ยมาจาก ขอนแก่นมาจาก พุ่นนะ ทางไหนเนาะปราจีนเนี่ย ทางไกลเนี่ยทั้งหลายอำเภอหลายจังหวัดยโสเนี่ยครับผม มาอยู่ร่วมกันนี่ครับนี่ครับมาอยู่นี่โกดังอุบลสันซาวเฮา ก็ดีเนี่ยทุกทีเพิ่นก็มีข้าวมีน้ำให้กินมีอาหารให้กินอยู่ บางมื้อบ่มีก็หา กันหามากินมาหาซื้อมาแบ่งกันกิน แต่ส่วนมากก็สิมีครับเพราะช่วงนี้ก็ลูกพี่อยู่ตลอดก็พอได้กินอยู่ครับอาหารการกินเขานะมีตลอดครับ สุขสบายบ้างบ่ต้องเซาเขาบ่ต้องซื้อ นะครับซื้อเนี่ยแต่พวกเราพวกเบียร์นั่นละ ก็ปกติเนาะของธรรมดาครับผม จังไดก็ฝาก นี่ครับ อุบลสันซาว 1997ไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ ฮักใส ฮักอุบลสันซาวน้อยๆขอให้ฮักนานๆกันแล้วกันนะครับเด้อนะครับไผบ่ทันมี ไอ้เวทีเครื่องเสียงไปประจำวงนะครับติดต่อมา ได้ที่ท่านกับอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม นะครับ ตอนนี้12ล้อก็คงได้ ลงมาตีแต่มาจำนะมั่งไปกับ วัจนศิลป์เนาะครับเนาะวงวัจนศิลป์นะครับผมนะครับ ก็บ้างก็ไป ตั้งเงินก็ได้ครับมันต้องเช็คมาว่าคิวงานเป็นว่างบ่สำหรับรถ12ล้อนะครับ ติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกครับผม ยามเช้าสดใส ช่วงนี้เย็นสบายเพราะว่าอากาศ บ่ค่อยร้อนครับผมเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นอากาศหนาวทั้งอื่นคงสิหนาวกว่านี้แล้วเนาะ ทั้งนี้ร้อนๆเนาะ ร้อนๆหนาวๆโอ้ยบอกว่าไปเฮ็ดบาด นะครับถึงมาเขาก็มีโกดังโอ้ โกดังเขาก็มีครัวไปทำอาหารกินนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันซอยกันคนละไม้คนละมือมีหยังกับแบ่งกันกิน อย่าไปแบ่งกินกันนะครับ ฮักกันคือข้าวเหนียวปั้นหนึ่งไม้ได้สิเพศแตกมานคือน้ำถือข้าวเหนียวครับผม โอ้ยนะครับนี่ครับ เบิ่งรถจอด ครับเพราะว่ายังที่ม่านนะครับวันนี้มีแน่นอน นะครับ F3 เดินทางไปที่บึงกาฬผมโอ้ นะครับบริหารงานโดยเฮียอ้วนนะครับ เฮียอ้วนเมื่อมีเก่าบัวผันทั้งโสสีจันทร์วิสีแต่สมัย10 ปีที่แล้วนะครับโอ้เพิ่นก็อยู่นี่คือเก่ามาเฮ็ดเอฟขั้นเดียวไปขั้นเดียวครับเวที8ขา7 8ขานั่งร้าน7ห้อง นะครับ วันนี้พอกันจะทั้งบึงกาฬพุ่นละ หมอลำยังบรู้กันนะครับเพราะว่าไปน่าจะภาพเนาะ นี่ก็เป็น รถของออนทัวร์ซีครับอาจารย์ปอ เพิ่นทาสีเพิ่นก็ขนของลง โอ้คันนี้หนักเลยไปเลย คันไฟก็อยู่ในนี้นะครับ เพราะอีกสองคันเป็นรถ เครื่องเสียงติดไปถ่ายครับ ระบบยก บ่แม่นไฮดรอลิกครับเป็นวิ่นขึ้นไปใส่รอกไฟฟ้าดึงขึ้นไปตั้งนะครับ ตู้แขนนะครับชุดระบบกิบ ทั้งชุดเลยครับเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสเนาะครับเนาะ นะครับ แล้วก็เวทีจะขอดออกมาใหม่ก็คือเวทีมินิออนทัวร์14จันตะกี้แล้วก็ตั้งท่าสีครับไก่สีเดียวแล้วก็ เดี๋ยวมือได้ที่ทดสอบนะครับแจ้งไปใน ท้ายคลิปไปเบิ่งนะครับเด้อก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปสันซ่ามาตลอดนะครับเนาะขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ นะครับได้ผู้ใดให้งานงานก็ให้โบนัสได้โบนัสได้หลายนะครับเด้อนะครับ ครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขคนนะครับเด้อ สำหรับผมก็อยู่ดีมีแห้งอยู่แต่ว่าบ่มีแต่งานครับตอนนี้ครับไผมีงานกับโยนใหม่นี่เลยครับเด้อจากงานสองงานพอได้ไป พอได้แก้คัดเดือนหนึ่ง มีจักหาหกงานก็ยังดีกว่าพอประทังชีวิตไปเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ นะครับเพราะว่าบ่ได้ไปติดตามกับวงใดล่ะบ่ได้ติดตามวงใหญ่บ่ได้ไปประจำวงใหญ่นะครับ ไปวง เรื่อยๆครับเดี๋ยวจะไปสิจ้างครับ วงหน่อยวงใหญ่หมอลำสิงหมอลำกร หมอลำเรื่องต่อกร หรือจะเป็นคอนเสิร์ต หรือจะไป เปิดใส่ หนังกะไปคือเก่าครับไปเบิดครับวัดจ้างครับ เครื่องเสียงไปแต่เครื่องเสียงก็ไปไปแต่ไฟก็ไปไปแต่เวทีก็ไปอ่ะบ่จะมีผู้จ้างครับผม มันบ่มีผู้จ้างในตอนนี้ครับผม นะครับ แต่12ของเราก็บ่ทันได้เพ่นครับ เพนน่ะเข้าพรรษาตอนนี้ของานก่อน งานสมัครก็สิมีก็มีน้ำกันนะครับไม่ออกผมกันเบิดนี่ครับ บ่มีกระจอดครับผม งานบ่ มื้อนี้วันที่3บ่มื้อนี้ โอ้เดินทางบ่อุ้ยบ่แม่นวันที่6เนาะเดินทาง นะครับทีมงานเฮาก็อยู่นี่หลายคนครับกับ10กว่าคนเหมือนครับ ทั้ง เป็นทั้งโชเฟอร์เป็นทั้งคอนวอยก็มีครับ เป็นทั้งมือมิกอ่ะ จะได้กับฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ ครับผมขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ